สวัสดีค่ะทุกคน Apple in Switzerland นะคะ คลิปที่แล้วเปิ้ลพาทุกคนไปซื้อต้นคริสต์มาสกันมาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาแต่งต้นคริสต์มาสไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นคริสต์มาสของเราตกแต่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องแต่งต้นคริสต์มาสของเราแล้วนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการแต่งต้นคริสต์มาสของเราค่ะ นี่ ทั้งสามกล่องเลยนะคะ ก็จะมีทั้งลูกบอล ทั้งของตกแต่งจุกจิก อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะคือต้นคริสต์มาสของเราสำหรับปีนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูนะคะว่าในกล่องของเรามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเรามีอยู่สามกล่องนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ ได้เวลาแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็คือผลงานแต่งต้นคริสต์มาสของเปิ้ลกับพี่เหม่งนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ ลูกบอลส่วนมากก็จะเป็นของปีที่แล้วค่ะ ที่เราซื้อมาแต่งต้นคริสต์มาสปีแรกนะคะ แล้วก็เก็บไว้แต่งสำหรับปีนี้ และนี่ก็คือต้นคริสต์มาสสำหรับปี สองพันยี่สิบ ของเราค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครมีต้นคริสต์มาสไว้แต่งแบบนี้ก็อย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะคะ